ทุเรียนต้นนี้เป็นต้นที่อร่อยมากนะครับ เมื่อวานลองชิมดูแล้วครับ ตอนนี้เหลือลูกบนปลายบนยอด 3 ลูก 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 ลูกครับสวยๆ แล้วต้นนี้ก็ ลูกโตๆก็ 6 นับรวมนะครับ 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 28 ลูกนะครับ เดินไปต่อ 28 แล้วก็ ตอนนี้ก็ลูกกลมๆสวยๆนะครับ 29 30 31 32 33 34 35 36 37อันนี้3ลูกครับ 38 39 40ตอนนี้1ลูกครับ 41 ตอนนี้ 42 43 44 45 46 47 48 49 50 50 ลูก 50 แล้วก็ตอนนี้เหลือ1ลูกนะครับ 50 51 ตอนนี้ เหลือ2ลูกครับ 51 52 53 ตอนนี้ 54 55 56 นับแต่ลูกสวยๆแล้ว 57 ตอนนี้เหลือลูกหนึ่งครับ 58 58 เดินดูนะครับ ตอนนี้ลูกใหญ่ครับ 59 59 ลูก 60 ลูก 60 แล้วก็ ตอนนี้ก็เป็น 60 61 62 63 ครับ 63 เหลือตอนนี้อีก 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 ลูก 81 แล้วก็มาดูต้นนี้ครับ 81 82 83 84 85 86 16 ลูก อันนี้อีก 87 88 89ครับยังเหลือประมาณ89ลูกนะครับ ทุเรียน โอเคครับ ของที่บ้านสวนนะครับ